กลับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขนชาว YouTube kanyakorn 29 นะคะมื้อนี้ยายกวนสิพาพี่น้องมาชมภูเขานะคะ เอาทิวภูเอาวิวภูเขามาให้ชมแล้วก็สิพาไปอ่า ไปเก็บเห็ดพี่น้องไปขึ้นภูเขาเก็บเห็ดพร้อมเนาะค่ะเนาะตอนนี้ชมภูก่อนนะภูสวยสวยพี่น้อง ยายกวนไม่ได้พากล่องมานำ อาจสิขยกขยันแน่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า วิวสวยมากนะคะสวยจริงๆ เห็นไหมคะโซนนี่งามพี่น้อง แต่ยายก่อนเอาวิวสวยๆให้เพื่อนๆชมก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นจะพาไปลุยป่าเห็ดจะโชคดีหรือไม่โชคดีเราไปลุ้นกันนะเพื่อนๆนะ ค่อยลุ้นเด้อค่ะเด้อ พี่น้องชมบรรยากาศบ้านๆเด้อค่ะ พี่น้องเคยเห็นควายนอนตมบ่ อากลากเลยพี่น้อง นะยังเป็นธรรมชาติสุดๆเลยจ้า ปูนควายนอนตมพี่น้องควายนอนตมนะคะ มันห่อนแดดซะแล้ว ในบรรยากาศธรรมชาติสุดๆพี่น้อง ธรรมชาติสุดๆเลยนะคะภูเขาสวยงามจ้า ค่ะพี่น้องตอนนี้เฮามาหอดป่าเห็ดแล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ ระหว่างสองข้างทางนะคะเขาไปเก็บเห็ดตะไคร้รวนๆค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดตะไคร้สิเป็นนาจังสี่เด้อค่ะโอ้ ได้มาแล้วดอกหนึ่งข้างทางไปหาหมูมันพี่น้อง ไปค่ะลุยป่ากับยายกรจ้า ป่าเห็ดสวยๆค่ะ มาสะออนเห็ดนะคะ ป้าดมาบังก็บังเห็ดตะไคร้เต็มกระตาจ้าพี่น้อง พุ่นน่ะคู่ที่สองอีกค่ะ พี่น้องเห็ดหลายแห้งอุ้ยสุดยอด มาเด้อมาเด้อผู้ใดสนใจ ป้าดพี่น้องมึงนะอุ้ยผู้ขาบ่เคยเห็น ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับคลิปนี้อุ้ยไปแล้วจ้า พี่น้องมาแล้วดอกแรกแหกมันพี่น้อง ผู้เจ้าเคยเห็นอยู่ตีมาถ้าแม่มักเอาเห็ดตะไคร้น้ำยายก่อนถ้าแม่ นี่พี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่น้อง หาหมูมันพี่น้องหาหมูมันอุ้ยพี่น้องพออีกแล้ว อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย แม่ นั่นนะพี่น้อง พี่น้อง อุ้ย พออีกแล้วพออีกแล้ว นี่มันนี่ พี่น้องคิดตาได้บ่ซึ่งเจ้าเคยเห็นเห็ดตะไคร้บ่มันนี่ นั่นน่ะ พี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย พี่น้อง เฮ้ย พี่น้องมันก็สิมา มันก็สิมาได้อค่ะนี่ เอาเอา พี่น้อง พี่น้องเห็นเห็ดบ่พี่น้อง นี่ก่อนเจ้าหนาวให้เบิ่ง นี่พี่น้อง น่า อย่างสวยเลยพี่น้อง นี่ เห็ดตะไคร้ดอกใหญ่ๆเลยจ้า พี่น้องตาดีได้ตาใบเสียเด้อนี่เด้อ นะ ผู้ใดตาดีก็สิเห็นเห็ดเด้อ พี่น้อง อีกบ้าน ไปจ้าพี่น้องเดี๋ยวก่อนพ่อเห็ดอันนี้จ้า อุ้ยอุ้ยเห็ดตะไคร้กับมีพี่น้องดอกบักงามเลยจ้าหัวแดงนี่ไง หัวแดง พี่น้องเห็ดตะไคร้ดอกยางงาม อันนี้อันนี้ยี่ก่อนว่ากล้าเอาเด้อค่ะคิดว่า พี่น้องว่าเป็นเห็ดหลังอัน เห็ดหลังงากติพี่น้อง ดูค่ะ คือก่อนว่าเอาเด้อจ้าอันนี้คือก่อนว่ากล้ากินจ้า เอาแต่เห็ดอันตะไคร้เนาะ